สวัสดีครับ ตะกี้ลูกค้าถามว่า ไปวัดกำแพงแสน ได้พระอะไรมาบ้าง ตะกี้มีลูกค้าถามว่าไปวัดกำแพงแสนได้พระอะไรมาบ้าง ผมไปสองวัดนะเมื่อวานนี้ไปวัดรางหมันกับวัดกำแพงแสนมานะครับ ก็ได้วัตถุมงคลมาสมควรมาฝากลูกค้า นะครับ ตอนแรกไปวัดกำแพงแสน นะครับวัดกำแพงแสนนี่เป็นวัดเดิมที่หลวงปู่แผ้ว ที่นี่ผมนั่งอยู่ตรง นะครับหน้าห้องนะครับที่ นะครับสะพานมอญ นะครับ แล้วก็ นี่ครับกำลังเอาพระมาให้ชม ได้ พระปิดตาเนื้อผงนะครับพุทธคุณ นะครับรุ่นแรกๆเลย ของแผ้วมานะครับ คัดองค์สวยๆมา เปี้ยๆนะครับหลวงปู่แผ้ว นะครับ เมื่อก่อนท่านอยู่วัดกำแพงแสน ตอนหลังท่านย้ายไปอยู่วัดรางหมันนะครับไปพัฒนาวัดรางหมัน นะครับท่านเป็นพระเกจิที่โด่งดังเรื่องของ วัตถุมงคลป้องกันภัยให้ได้ นะครับ มีประสบการณ์มากมายนะฮะมีคนเอาพระท่านไปลองยิงมากมายไม่เป็นไร เกิดอุบัติเหตุอะไรก็ไม่เป็นไร นะครับท่านก็เลยเป็นพระที่โด่งดัง นะครับมากที่สุดในยุคนี้เลย ผมไป วัดกำแพงแสนตั้งแต่สมัยแรกๆแล้วฮะตอนสมัยท่านยังอยู่วัดกำแพงแสน นะครับ งานพระปิดตาพิมพ์นี้เนี่ย สวยนะครับ ดูเนื้อ เก่า นะครับ เนื้อเก่าแห้งใช่ นะครับ น่าจะประมาณปี5กว่านะครับองค์นี้ ได้มา2องค์ เมื่อวานคัดมาได้2องค์สวยๆนะครับถ้าท่านใดสนใจ นะครับ ก็ติดต่อมาครับร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ 0969540808 เนี่ย เห็นนะผลึก นะครับผลึกของ มวลสาร ศักดิ์สิทธิ์ที่ตกผลึกสวยนะฮะ จะเป็นลักษณะเฉพาะเลยมีแค่องค์เดียวที่จะเกิดลักษณะนี้ สวยมาก วัดกำแพงแสนเมื่อวานได้มา5องค์ นะครับ อีก3องค์ก็เป็น นะครับเป็น พระมเหศวร นะครับ เป็นถือว่าเป็นพระมเหศวรรุ่นแรก ของหลวงปู่แผ้วนะครับ ออกก่อนวัดรางหมัน สวยเพราะว่าหลวงปู่แผ้วท่านดังเรื่องของ นะครับป้องกันภัยฉะนั้นทางวัตถุมงคลก็อาจจะเป็นประเภทนี้นะ คัดมาสวยๆนะครับ ก็มีต่อโค้ด พอผ่านพอพึ่งนะฮะแผ้ว น่าใช้ เรียมห้อยคอและกิบๆนะครับ ออกปีตั้งแต่ปี55แล้วนะครับ ตะกั่วกลับเก่าสวย นี่คือได้มาเมื่อวานนี้ครับ ของวัดกำแพงแสน ประกอบด้วยพระมเหศวรปี55นะครับ พระมเหศวรรุ่นแรกของหลวงปู่แผ้ว แล้วก็มีพระปิดตา นะครับ พิมพ์นี้ผมว่าเขาเรียกน่าจะเรียกพิมพ์ชะลูดนะฮะ สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันน่าจะเป็นสององค์สุดท้ายนะครับ เนื้อเก่าคักๆท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องครับ 0969540808 ครับผมส่วนวัดกำแพงแสนนะครับเมื่อวานไปมาเนี่ย ก็ได้วัตถุมงคลมา พอสมควร นะครับเป็นเหรียญพุทโธนะครับ ของหลวงปู่แผ้วนี่เป็นเหรียญเงินนะครับรูปลักษณ์สวยนะครับการออกแบบเหรียญสวย นะครับเหมือนกับพวกเหรียญโชคดีผมว่าพิมพ์คล้ายๆกับพวกเหรียญโชคดี นะครับของ หลวงพ่อเกษมเขมโกหรือว่าของ หลวงพ่อตี วัดหูช้างซึ่งเป็นเหรียญหลักเลยนะครับของหลวงพ่อตีตอนนี้แพงมาก นะครับเหรียญโชคดี นะครับนี่เป็นเหรียญพุทโธชื่อดีนะครับ เพราะว่าการพุทโธเนี่ยคือการเป็นคำที่ใช้เป็นอาปนาสติ นะครับในการภาวนานะครับ ฉะนั้นความหมายของเหรียญนี่เป็นเหรียญที่โอเคมากเลย นะครับเหรียญสวยนะครับ พอดีช่วงนี้มันมีพอดีหวยออกวันที่16 กุมภาพันธ์ แล้วก็ มีคนนะครับที่เช่า นะครับเหรียญหลวงปู่แผ้วรุ่นจะสัวไปแล้วก็ถูก ลอตเตอรี่ตั้ง12 ล้านก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมากช่วงนี้ นะครับนี่เป็นเหรียญเงิน นะครับ สวยๆนะครับ เอามาฝากให้ลูกค้าท่านใดสนใจก็ เชิญเลยนะครับติดต่อมาได้ แล้วก็มีทองแดงสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์ไม่เยอะแต่ว่า ต้องการของพุทธคุณดีๆนะครับ มีลูกค้าหลายท่านเคยถามผมพระแพงกับพระ ถูกต่างกันไงถ้าเป็นเกจิองค์เดียวผมบอกไม่ต่างกันนะฮะ มันก็เหมือนรถนะครับ ท่านซื้อรถโตโยต้ากับ รถเบนซ์นะครับโตโยต้าถูกกว่ามาก แต่ก็เวลานั่งก็ถึงที่เหมือนกันนะครับ เหรียญพุทโธจะเป็นทองแดงตอกโค้ดอายุยืนนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินตอกโค้ด เดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อน อายุยืนเหมือนกันฮะแต่ว่าอายุยืนของทองแดงจะไปไว้ด้านหลัง กลางเหรียญส่วนอายุยืนของเนื้อเงินเนี่ยจะไปอยู่ทาง นะครับ เหนือสังฆาตินะครับหลวงปู่แผ้วขึ้นไป นะครับสวยครับเหรียญรุ่นนี้ น่าจะไป น่าจะราคามากสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง 0969540808 ครับขอบคุณครับ